โอ้ แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง ล่องเรือรักป่าป่ามีความหวัง เลี้ยงชีพเรายังฟังวิญญาณนานมา อ้าฟ้าลั่นนะครับ เพลงฟ้าลั่น นักเรียนป่าไม้ทุกคน จะต้องร้องได้นะครับเพลงนี้ ดูไก่นะครับ ให้อาหารเจ้าไก่ไปลูกไป โอ้นี่ย่าเขาซื้อ ผักมาให้พวกเจ้า มามาแล้วมาแล้วไปเข้าไปเข้าไป ไป ไป เข้าไป เดินเดินเดิน เดินเดี๋ยวได้ เดี๋ยวให้ไป อ่ะเอาผัก ผักเทเลย ผักดำเลยอ่ะ อ่ะ นี่ อ่าดำดำ มาข้าวข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวให้ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกโอ้ยโอ้ย นั่นนะก็จุยกระจายได้ โอ้มึงนี่ใจร้อนเลย ฮะ อ่ะใส่เงินใส่ทองกินนี่ลูก เดินเดินเย็นเดินเดิน อ่ะ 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 อย่าไปชนกัน ไอ้ทองอย่าไปชนกันลูกมาเองแยกมาทางนี้หันมาทางนี้ มาทางนี้ตัวหนึ่งทางนี้ตัวหนึ่ง อ่ะ นี่กินคนละที่กินคนละที่ อย่าแย่งกัน มากิน อ่ะ อย่าแย่งกัน กลางไข่ข้าม ดูไข่ดิ ตกลงเหลือกี่ใบอะไรยังไง โอ้ เพิ่มขึ้นมานะครับ สี่กับสอง เป็นหกเลยกันนี่ สี่กับสองก็ต้องเป็นหกโอ้แต่มันเอียงขนาดเลย มันเอียงจอมลอมเนาะ แล้วก็แตกแล้วเว้ย แล้วใครเอาไม้อะไรมา หล่นลงมาทางนั้น ฮะ เอากินกิน กินแบ่งกัน โอ้เดี๋ยวจัดรังให้เขาใหม่กันช่วงที่เขาลงกินอาหารเนี่ย กินลูกกิน แต่ตัวนี้ อันนี้ไส้ไส้ทองนี่คอและคอแล้วนี่ ไส้ทอง อันนั้นไส้เงินรู้ เจ้าน้องใหม่ ปีใหม่ลงกินอาหารละ เดี๋ยวจัดรังไข่ให้เขาก่อนเอียง วันนี้วันที่สิบนะครับไข่เขานับยอดได้ หกใบ สี่กับสองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจัดให้เขาใหม่ จัดให้เขาให้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย